กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องชะนีป่าเนาะ บรรยากาศยามแลงๆ ท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้เฮาก็มาจูงงัวกินหญ้าให้พ่อใหญ่จ่อยเนาะ พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นเฮ็ดคอก คอกไก่ เฮาก็เลยมาจูง เพราะว่าเพิ่นบ่ว่าง มื้อนี้มาจูงงัวเถิกกินหญ้าคู่หนึ่งท่านผู้ชม ตัวหนึ่งเฮาก็ปล่อยเสือกไปแล้วแหละ เพราะว่าเสือกมันสั้น มันจูงบ่ทันกัน ตัวหนึ่งกินไว ตัวหนึ่งกินช้า แต่ยังดีแต่ว่าปากบ่ไวปานใดเนาะ ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าข้าวนาแม่น้องอเนยเนาะ อยู่ตัวนั่นแหละ ใกล้พอเกี่ยวแล้วได๋ท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าแม่นว่าเฮาอยากเกี่ยวมื้ออื่นมื้อฮือนี่ก็ยังได้เลยเนาะ เพราะว่ามันเหลืองไปแล้ว เพราะว่าท่งนั้นสิดำก่อนเนาะ ท่งนี้ดำนำหลังหมู่ ก็เลยยังบ่สุก ตอนนี้ก็อยู่กลางทุ่งนาเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ โอ้ พ่อใหญ่จ่อยเพิ่นก็อยู่ทางพุ้นแหละ ทางเทิงพุ้น มื้อนี้เฮาก็ถือโอกาสมาซอยเวียกพ่อใหญ่จ่อยซะเลย ซอยเวียกซอยงานเพิ่น แต่ก่อนกะ ทุกคน แต่ก่อนก็คือสิเป็นคือชะนีเนาะ จูงงัวกินหญ้ากินโยตามท่งไฮ่ท่งนา บางคนก็สิเป็นคือชะนีนี่แหละ เบิ่งบรรยากาศยามแลงเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เดือนนี้ก็ตกเข้าหน้าฝนแล้วนะเด้อ อย่าไวปากเด้อ ตกเข้าหน้า โอ้ย ชะนีก็ว่าผิดว่าถูกเนาะ ตกเข้าหน้าลมแล้วท่านผู้ชม ลมหนาวเย็น บรรยากาศกะออกพรรษาลาพระเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เมื่อวานนี้เฮากะไปปฏิบัติธรรม อยู่ในวัดบ้านเฮาเองนี่แหละเนาะท่านผู้ชม นานๆไปเทื่อนึง เฮาก็บ่ได้ไปแบบตลอดดอกท่านผู้ชมเอ้ย มีโอกาสกะทำบุญไปนำ พุ้นแหละ คอกไก่ก็อยู่ด้านพุ้นแหละท่านผู้ชม ด้านเทิง งัวตัวหนึ่งกินช้า งัวตัวหนึ่งกินเร็ว โลดฮ้อมบ่ทันกันเลย พุ้น เพิ่นไปด้านนั้นแล้ว มาจูงผู้เดียว สองโตจูงงัว จูงงัวตัวเดียว สองโตจูงผู้เดียวท่านผู้ชม ข้าวกับปีนี้ก็อยากเป็นผักพาวหลายเนาะ แบบว่ามันบ่งามนะท่านผู้ชม มันสิเป็นผักพาวแบบนั้นแหละนะ เป็นผักพาวขึ้นแบบนั้นแหละ บ่อยากงามปานใด ใกล้สิอิ่มยังนี่เฮ้อ อยากขึ้นละได จูงหลายคันละได คันเจ้าของเพิ่นจูงก็คือจูงให้เต็มอิ่มพอแหละท่านผู้ชม อันนี้เฮาจูงสำใดสำหนึ่งเฮาก็สิหย่าแหละ โอ้ ฮัด ลายหยังน้อนะ สงสัยสิลายเห็ดบดบ่จักท่านผู้ชม หรือว่าเห็ดบดสิออกบ่จักเนาะ เฮาเห็นท้องฟ้าลายตำถ่ายอยู่ เห็ดปวกก็คือหญ้าออกล่ะ คือว่าแนวใด หรือว่ายังออกอยู่บ่ มื้อนี้ออกมากินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาเลยท่านผู้ชมเอ้ย ไฮ่อยู่นา แม่ใหญ่จื้นก็นำออกมา น้องเสือน้อยก็นำสนีออกมาอีก แปลว่ามื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดคู่คู่คู่คนอีหลีหลอนี่ มันฮ้อนแดดเนาะ สนีก็เลยปิดแบบนี้ แก้เสื้อแขนยาวออกแล้วก็ปิดแบบนี้ซะเลย เพราะว่ามันยังแดดออกอยู่ ตอนนี้ก็ได้ ยังบ่ได้ค่ำปานใด สนีก็ไปดัดฟัน ฟันมันห่างเกินท่านผู้ชม ฟันมันห่างแล้วทางหลังมันก็อยากเยินเนาะ อายุเฮาก็หลายขึ้น เฮาก็เลยไปดัดไว้ซะเลย ตอนนี้ก็บรรยากาศยามแลง พ่อใหญ่จ้อยก็จักให้สนีลงมาเก็บเห็ดว่าซั่น ว่าเพิ่นเห็นเห็ดไว้ จักเห็นไว้อยู่ในไสท่านผู้ชมเอ้ย เฮาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเห็ด เห็ดพ่อใหญ่จ้อยเห็นไว้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นไว้อยู่ตอในไสแหละ เพิ่นว่าให้ไปเก็บเอามา นี่ก็ค่ำแล้วแหละ เพื่อเฮาจูงงัวกินหญ้า เพื่อเอางัวเข้าคอกเนาะ เพิ่นว่าให้ไปเก็บเอามาสุบเด้อ เพิ่นว่า สนีก็เลยลงมา เพิ่นเห็นอยู่ทางพายว่าซั่น เห็ดขาวว่ะนะ สนีก็เห็นเพิ่มท่านผู้ชม บ่แม่น อันนี้บ่แม่นตอพ่อใหญ่จ้อยเห็นได้นี่ อู้ย เหี่ยวเบิด เหี่ยวเบิดท่านผู้ชมเอ้ย เห็ดขาวก็สุบแซ่บได้ อันนี้ทางผายไปแหละ เพิ่นเห็นในตออันนี้ว่าซั่น บ่ว่าจนแห้งหมดแล้ว พ่อใหญ่จ้อยยังบอกสานีเรามาเก็บอยู่ ผักขะแยงก็สมางามแท้ ท่านผู้ชม โอ้ ป้า พ่อใหญ่จ้อย อันนี้เป็นเห็ดขาวท่านผู้ชม เห็ดขาว ป้า สานีสิเอามาสุป สุปเห็ดขาว มาเห็นตอนมันนั่น สานีจะเอากองไว้ก่อน งามอีหลีหลอ เพราะว่าในตอนนี้เพิ่นเคยออก ตอนเฮามาถอนกล้าตอนนั้นเพิ่นก็ออกเนาะ
ไฟก็มีอยู่
ก่อขึ้นสามอันแต่ละข้าง แล้วก็สิใส่ตะหน่างเอาบัดนี้ ไม้ก็มีแล้ว นี่ไม้ก็มาแล้วมื้อนี้ ก่อก็ยังอยู่สองห้อง มื้ออื่นเพิ่นก็คือสิก่อยามเช้าเนาะ ยามสวยๆก็คือสิได้มุงหลังคา ก็คือสิได้ขึ้นเฮ็ดหลังคา เฮ็ดหลังคาก็ยังบ่แล้วอยู่ ประมาณ 3 มื้อจั่งสิได้หลังคาเนาะ แต่บ่นานเกินรอก็คือสิสำเร็จ ตอนนี้ค่ำตะเว็นตกดินแล้ว สานียังบ่ได้เมือเฮือนเลยกับพ่อใหญ่จ้อย เอาละ คลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องชะนีป่าเลยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามตอนต่อไปเนาะ เฮาก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี